ไล่เขียดกับสังกะสีที่มึงประกาศตั้งแต่ตอนหาเสียงเลือกตั้งอุดรขอนแก่นอะไรต่างๆดิจิตอลวอลเล็ตมึงก็ทำไม่ได้ ปรากฏว่ามึงมาแจกเงินสดโดยเอานโยบายลุงตู่มาแจกแจกเสร็จปุ๊บก็แจกไม่ครบ ทำไมแจกไม่จบทำไมแจกไม่ครบเงินไม่มีกำลังจะรีดภาษีเดือนมีนาหน้า ขณะเดียวกันประกาศทศวรรษหน้าแปลว่ามึงจะกะกลางขาทางไปถึงทศวรรษหน้าแปลว่าอยู่อีก10 ปีแล้ว เอาทำไมวะพี่ดร.มาริกาเอาทำไมล่ะ ทำไมดิฉันจะอยู่ถึงทศวรรษหน้าไม่ได้ละ10 ปีเอง ขนาดมึงอยู่3 เดือนกูยังอกแตกตายแล้วประชาชนก็จะอกแตกตายอยู่แล้วคุณลุงสนธิก็จะอกแตกตายแล้วอยู่3 เดือนทั้งพ่อทั้งลูกมึงจะขายประเทศชาติกินอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดมึงล่อถึงทศวรรษหน้าแม่งอยู่10 ปีมึงไม่เหลือแต่ประเทศไทยจะเหลือแค่มึงคิดว่าประเทศไทยจะเหลือแต่คลองโอ่งอ่างหรือเปล่าประเทศไทยจะเหลือแต่คลองโอ่งอ่างนะเซ อยู่3 เดือนเนี่ย เกาะกูดแม่งก็จะไปละถ้าเกิดมึงอยู่10 ปีเนี่ยประเทศไทยจะเหลือแต่คลองโอ่งอ่างหรือเปล่า ขายเกาะกูดไม่พอล่าสุดออกนโยบาย ว่าน้ำท่วมขุดดินขาย อะไรนะน้ำท่วม ปรากฏว่าดินโคลนถล่มปกหลังคาบ้านขุดดินขายไปเลยประสันมันว่า เป็นนโยบายใหม่เป็นนโยบายใหม่ ขณะเดียวกันยังไม่ได้ออกกฎหมาย ทำไมนะยังไม่ได้ออกกฎหมาย แปลว่าอะไรก็ตามแต่กฎหมายในประเทศไม่มีมึงอย่าเสลอ มึงทำในสิ่งที่กฎหมายมีและมึงทำได้หรือยังขณะเดียวกันอีที่กฎหมายมีเสือกไม่ทำอีที่กฎหมายมีเสือกทำไม่สำเร็จขณะเดียวกันพูดถึงเรื่องทศวรรษข้างหน้าและขณะเดียวกันพูดเรื่องขุดดินขายซึ่งปัจจุบันนี้ การขุดดินขายต้องมีระเบียบ ไม่สามารถขุดดินในที่สาธารณะได้ และขณะเดียวกันไม่สามารถขุดดินแม้กระทั่งดินในพื้นที่ตัวเอง เวลาขุดต้องขออนุญาตเวลาขายต้องขออนุญาต แม้กระทั่งขุดดินในพื้นที่ตัวเอง คำถามก็คือมึงออกกฎหมายรองรับหรือยัง ขายดินขายเรือขายเครื่องสูบน้ำ ทุกวันนี้เขาขายอยู่ ขายอะไรขายเครื่องสูบน้ำไง ขายทำไมก็สูบน้ำที่ท่วมปากมึงอยู่อะ และขณะเดียวกันทุกวันนี้เราก็ขายอยู่ ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยเป็นคนขายส่งออกเลยแหละ ส่งออกอะไรก็เนี่ยขายอยู่ทุกวันนี้เราขายอยู่แล้ว ขายไปทั่วโลกเลยไปอเมริกาเราก็ขายไปนิวยอร์กเราก็ขายไปเปรูเราก็ขายไปลาวเรายังขายเลย ขณะเดียวกันไปจีนเราก็ขาย เราขายอะไรคุณดร.มาริกาประเทศไทยเราขายหน้าอยู่เนี่ย ขายอะไรนะขายขี้หน้าไง ขายอะไรนะอีกทีก็ขายขี้หน้าอยู่ทุกวันเนี่ยมีนายกรัฐมนตรีห่ออยู่เนี่ยมีนายกรัฐมนตรีห่อมีผู้นำห่อมีผู้นำห่อเราจะตุยกันหมดเนี่ย แม้ไปทางไหนกูให้หน้าชื่นตาบานบ้างก็ไม่ได้ปรากฏไปที่ไหนก็โฮที่นั่นไปที่ไหนก็โฮที่นั่น ล่าสุดปรากฏว่าโชว์ กูบอกแล้วกูบอกพี่โน้ตแล้วมันเกี่ยวอะไรกับโน้ตอ่ะกูบอกพี่โน้ตอุดมแต้แล้วกูบอกพี่โน้ตแล้ว บอกว่าอะไรบอกว่าอย่าขาบอย่าขาบทำไมล่ะเอาก็เดี่ยวอุดมไม่มีไง พอเดี่ยวอุดมไม่มีคนก็เลยเรียกร้องหาเดี่ยว มันก็เลยกลายเป็นนายกก็เลยขึ้นมาเดี่ยวเลยไงเดี่ยวไมโครโฟนเดี่ยวไมโครโฟนเดี่ยวไมโครโฟนค่ะ คนฟังซื้อตั๋วเข้าไปคนฟังเกณฑ์มาทั้งตำรวจทหารค่ะนั่งล้อมหน้าล้อมหนังเลยค่ะรัฐมนตรีด้วย ปรากฏว่า แถลงผลงานรัฐบาลปรากฏเกณฑ์ข้าราชการมานั่งฟังกระทรวงพาณิชย์ไป100 คนกระทรวงเกษตรไป30 คน กระทรวงการต่างประเทศ100 คนกระทรวงคมนาคมไป200 คน สำนักนายกรัฐมนตรีอีรัฐมนตรีอิ่ม อีรัฐมนตรีอิ่มคนอีรัฐมนตรีอิ่มซึ่งแต่งตัวดีกว่านายกรัฐมนตรีทุกรอบอีรัฐมนตรีน้ำซึ่งเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแต่งตัวดีกว่านายกรัฐมนตรีทุกรอบและ2รัฐมนตรีนั้นสวยกว่าผู้นำประเทศ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสตรี2 คนซึ่งเป็นโสดทั้งคู่ยังหาผัวไม่ได้สวยกว่านายกรัฐมนตรีตลอด แล้วเป็นรัฐมนตรีที่หน้าตาดีและแต่งตัวดีกว่านายกรัฐมนตรีทุกวัน ทุกวันด้วย ทุกวัน ทำไมรัฐมนตรีจึงไม่มีผัว กลัว กลัวอะไรกลัวจะต้องอวดผัวเหมือนผู้นำประเทศ เวลาเลือกรัฐมนตรีเราต้องเลือกรัฐมนตรีหญิงที่ไม่มีผัวทำไมล่ะเดี๋ยวมันเอาผัวมาอวดแล้วมันผัวมันหล่อกว่าเรา เราจะต้องเลือกรัฐมนตรีผู้หญิงแก่โสดๆหาผัวไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดมันหาผัวได้มันจะเข้ามาอยู่ในร่วมคู่สมรสครม.เสร็จแล้วเวลาคู่สมรสครม.ไปที่ไหนเสร็จแล้วผัวมันจะหล่อกว่าผัวเราไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ค่ะแสบ เพราะว่าครม.ชุดนี้เป็นชุดอวดผัวครม.ชุดนี้นโยบายใหญ่อวดผัว อวดผัวตัวเองอวดผัวนายกรัฐมนตรี ทำไมรัฐมนตรีประจำสำนักจึงแต่งงานไม่ได้ไม่ได้ ทำไมล่ะนายกเพิ่งจะแต่งได้ปีกว่าเอง เพราะว่าข้าวใหม่ปลามัน เพราะฉะนั้นฉันขยันอยู่คนเดียว ขยันทำงานขยันที่จะลิงกับผัวแหละ ก็ถ้าเกิดไม่ขยันที่จะลิงกับผัวมึงจะหัวปีท้ายปีเหรอโอ้ยขนาดไปหาเสียงอยู่เตรียมตัวจะเป็นนายกรัฐมนตรีเสือกอึ่งก็ไข่ขึ้นมาได้อะ เพราะฉะนั้นรัฐมนตรีสองคนที่โสดอยู่ต้องหาผัว แล้ววิธีหาผัวมึงต้องหาผัวเป็นคนใต้ กูได้ข่าวว่ารัฐมนตรีบางคนก็มีแฟนเป็นคนใต้ใช่ไหมล่ะ แล้วเมื่อไหร่มึงจะแต่งซะละ นะระวังนะ ตอนที่มึงเป็นรัฐมนตรีมึงไม่แต่งแล้วพอมึงหลุดจากรัฐมนตรีแล้วมึงไปขอเขาแต่งเดี๋ยวเขาจะไม่แต่งกับมึงนะ แหมทำเป็นนะเป็นนะทำเป็นตอนนี้เป็นรัฐมนตรีนะเชิดค่ะเชิดสะบัดตัวนี่เป็นรัฐมนตรีมึงก็มีฝีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะแต่งมึงก็แต่งไปเลยมึงไม่ต้องไปนั่งกลัวใครทำไมล่ะเขาสอบตกแล้วมึงจะแต่งไม่ได้อย่างนี้เหรออ้าวอีนี่ ระวังมึงสอบตกขึ้นมาแล้วเขาจะเลิกมึงแล้วเขาจะทิ้งมึงจะเทมึงอ่ะ โอเคนะคะค่ะมึงก็รีบๆแต่งไปมึงแต่งตอนที่เขาเป็นมึงแต่งตอนที่มึงเป็นรัฐมนตรีนี่แหละจะมาแขกเหรื่ออะไรต่างๆจะได้มากูจะได้ใส่ซอง 2,500 ทำไมจะต้องใส่ซอง 2,500 คะดร.มาริกาเอาก็อีผู้ชายเป็นเพื่อนกูแล้วเธอกับเพื่อนฉันฉันก็ต้องใส่ซองเพราะฉะนั้นเวลาใส่ซองงานแต่งต้อง 2,500 2,599 บาท ทำไมไม่ใส่ 3,000 4,000 เอ้ามันรัฐมนตรีรับซองเกิน 3,000 ไม่ได้ รับของขวัญเกิน 3,000 ไม่ได้นายกรัฐมนตรีก็เช่นกันเพราะฉะนั้นมึงรับนาฬิการรับอะไรไม่ได้รับรถไม่ได้รับเสื้อรับไม่ได้รับหลุยรับตองอะไรไม่ได้รับกระเป๋าไม่ได้เลยแอร์เมสนี่มึงรับไม่ได้เลยนะทำไมผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นรับซองไม่เกิน2ไม่เกิน 3,000 เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันอันตรายมึงกูใส่ไปเลย 2,500 ท่านรัฐมนตรีคะมึงรีบแต่งเลยค่ะกูอยากไปงานมึงกูจะต้องไปงานมึงแน่นอน <laughs> ถ้าคนที่มึงจะแต่งด้วยเป็นอีกคนนั้นนะกูแต่งกูไป กูจะไปแหละมึงระวังนะมึงไม่แต่งตอนนี้ระวังเขาเทมึงก่อนนะ มึงก็ต้องแต่งแล้ว เป็นรัฐมนตรีมันก็แค่หัวโขนเป็นนายกรัฐมนตรีก็หัวโขนเช่นกันเป็นนายกรัฐมนตรีก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้เป็นสักวันหนึ่งเป็นรัฐมนตรีก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ต้องเป็นได้เป็นสักวันหนึ่งเพราะฉะนั้นผัวนี่หายากมึงรีบแต่งก่อน โอเคนะคะนั่นล่ะ สมเกียรติยศศักดิ์ศรีรีบเลยขนาดองอาจคล้ำไพบูลย์ยังแต่งตอนเป็นรัฐมนตรีเลย จริงๆองอาจคล้ำไพบูลย์แต่งเมียตอนเป็นรัฐมนตรี แต่งตอนปี 2550 51 something like that ประมาณนั้นน่ะปรากฏว่ากูเข้าไม่ถึงเหมือนกันเจ้าบ่าวเจ้าสาวทำไมล่ะ หางยาวยาวเป็น 3 กิโลเลย โรงแรมเต็มแย่งรถยาว 3 กิโล รถติด 8 กิโล รัฐมนตรีแต่งงาน องอาจ คล้ามไพบูลย์แต่งตอนเป็นรัฐมนตรี ทีนี้มึงอย่าไปนับซองนะทำไม นับไม่หวาดไม่ไหว นับไม่หวาดไม่ไหว บางซองก็ 200 บางซองก็ 150 เพราะแกชาวบ้านเยอะไง ชาวบ้านรักแกเยอะ ชาวบ้านแถวบางกอกน้อยอะไรอย่างเงี้ยรักแกเยอะไงใส่ซอง 200 บางซอง 98 บาท แล้วไอ้ที่จัดเลี้ยงไปเช่าโรงแรม180,000ปรากฏว่าตัดชุดแต่งงานอีก250,000และไอ้พวกเครื่องดื่มอะไรเอามาประมาณ1.2 ล้านปรากฏว่าไอ้แขกมางานใส่ซอง280กูก็ปวดหัวปวดหัวกับพี่องอาจแกกลัวไม่ได้เมียไงตอนนั้นแกก็รีบแต่งแต่งไปไงแล้วเมียแกสวยมากนะเมียแกเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจสวยมากองอาจอะองอาจไหนวะดรเลยอาข้าวองอาจค้าไปบูญนั่นแหละมึงจะองอาจไหนล่ะมึงจะองอาจไหนล่ะแต่งงานตอนเป็นรัฐมนตรีองอาจค้าไปบูญมีลูกชื่อน้องฟ้า น้องฟ้าฉลาดมากเป็นเด็กฉลาดอีก เป็นเด็กฉลาด เจอดรมาริกาที่ไหนก็สวัสดีสวัสดีเรียกพี่ตลอด เรียกพี่ตลอดกูนี่รุ่นแม่มันแล้วนะเขาเรียกพี่กูตลอดเรียกพี่ค่ะพี่มาริกาสวัสดีค่ะ น้องฟ้าสวัสดีค่ะน่ารักรู้จักทำมาหากินด้วยเก่งมากลูกคุณองอาจสวยแล้วก็เก่งโอเคจบไปโอเคจบไปนะคะจบไปนะคะ องอาจนี่เขาอวดลูกขณะเดียวกันผู้นำประเทศสมมติประเทศหนึ่งอวดผัวซึ่งแกคงคิดอะคิดว่าผัวคงหน้าตาดีที่สุดเท่าที่หาได้แล้ว